คาถามหาอุดของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ สำหรับคลิปในวันนี้ผมได้นำเอาคาถามหาอุดของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาฝากครับตามคำขอของท่านผู้ชมหรือ FC ท่านหนึ่งที่ขอกันเข้ามานะครับว่าขอคาถามหาอุดชนิดปืนยิงไม่ออกขัดลำวันนี้ผมได้ไปค้นหาข้อมูลและรวบรวมข้อมูลมาฝากเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคาถาจะเป็นยังไงท่องแบบไหนเดี๋ยวเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ คาถามหาอุดของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ก่อนว่าพระคาถาถ้าจะให้ดีให้ระลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์ตลอดจนคุณของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเป็นที่สุดครับแล้วกล่าวพระคาถาดังนี้ วิเวเสนาสนังอุทธังอัตโถนะโมพุทธายะพระพุทธังศูนย์เพิงพระธัมมังศูนย์เพิงพระสังฆังศูนย์เพลิงพระพุทธังอุดพระธัมมังอุดพระสังฆังอุดพระพุทธังอัดพระธัมมังอัดพระสังฆังอัดพระพุทธังปิดพระธัมมังปิดพระสังฆังปิดพระเจ้าแผงฤทธิ์ปิดด้วยมะอาอุ ต่อไปนี้จะเป็นคาถาบทเสริมให้สวดภาวนาก่อนออกเดินทางหรือก่อนออกจากบ้านนะครับ ตั้งนะโมสามจบขอบารมีหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสวดสามจบหรือเจ็ดจบเมื่อลงจากเรือนหรือออกจากบ้านหรือก้าวเท้าออกจากบ้านให้เอานิ้วหัวแม่เท้าจิกกดบนพื้นกั้นใจอธิษฐานถึงพระแม่ธรณี เมอะมะอุแม่ธรณีเอ๋ยขึ้นมาเถิดมาช่วยลูกปราบศัตรูด้วยอุทธังอัตโถนะโมพุทธายะ จากนั้นจึงเดินทางได้ตามปกติครับ เรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมารวบรวมเสนอในวันนี้ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมควรรับฟังอย่างมีวิจารณญาณไม่ควรงมงายเกินกว่าเหตุนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้กับผมก็ต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนี้ต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ